คุณผู้ชมครับตอนนี้ชินก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
นายเพียรหมื่นแจ้งครับ
นายเพียรเหมือนแก้คุณพี่ทำเกษตรกรปลูกยางพารา
ยางพารา
มานานยังฮะ
ก็ ตั้งแต่พอเริ่มชีวิตครอบครัว
โอ
ยึดยางพาราเป็นหลัก
้สามสิบสี่สิบกว่าปีละ
ตอนนี้อายุหกสิบ
โอ้โห
หกสิบปีแล้ว
สวนยางพารามีเยอะไหมฮะ
ก็ ก็อาชีพอ่ะก็สองสามร้อยสามร้อยไร่
เกือบสามร้อยไร่เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมอยากเห็นแล้วที่ฮะว่าสามร้อยไร่นี้จะกว้างขนาดไหนแล้วความอุดมสมบูรณ์ของต้นยางพารานี้จะเยอะขนาดไหนช่วยพาผมไปได้ไหมฮะ
ครับ เดี๋ยว เข้าไปดูในสวนเลย
ได้เลยครับคุณพี่ครับเชิญเลยครับ ตามไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมฮะถึงแล้วนะครับนี่คือสวนที่ต้องบอกว่ากว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนี่คือสวนของคุณพี่เพียรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าเยอะแยะมากมายในสวนของต้นยางพาราแล้วก็ได้ทราบมาจากคุณพี่เพียรจากในรถนะฮะระหว่างเดินทางนี่คือพูดคุยมาโดยตลอดเวลาคุณพี่บอกว่าสวนนี้นั้น อายุยางหกปีแต่ว่ายังไม่เหมาะสำหรับการกรีดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าทำไมถึงยังไม่เหมาะหกปีทำไมคุณพี่เพียรยังไม่กรีดอีกแต่ว่าบางสวนหกปีสามารถกรีดได้แล้วรวมไปถึงนะครับวันนี้เรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับต้นยางพารา ทั้งหมดสามร้อยไร่ของคุณพี่เพียรคุณได้รู้อย่างแน่นอนครับ คุณลุงครับสวนที่เรากำลังเดินอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นสวนที่มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ด้วยกันนะ
สวนแปลงนี้มันหกสิบแปดไร่
ครับ หกสิบแปดไร่เป็นต้นยางที่มีอายุเท่าไหร่ครับลุง
ครับ ตรงนี้มันหกปีครึ่ง
หกปีครึ่งแต่ยังไม่กรีด
ครับ ยังไม่ตี
ทำไมฮะเพราะว่าผมสังเกตเห็นบางสวนนี่ห้าปีเขาก็เริ่มเปิดหน้ายางกันแล้วนะลุง
ก็ลุงอยาก จะเอาผลผลิตมันเยอะอะ
อื
แล้วก็จะได้กินนานๆนะ
ม อืม
เพราะยางถ้าเราเบิกตอนนี้อายุแปดปีขึ้นไปนี่มันจะได้กินถึง สามสิบปี
อ๋อ
แต่ถ้าเราเบิกยางแต่ตอนที่อายุห้าปี
อ่าฮะ
หกปีลงมาเนี่ย
ครับ
มันได้กินไม่เกินสิบห้าปีให้ลูกสังเกตเป็นบทเรียนไว้เลยตัวนี้
ครับ อืมแล้วกิ่งกิ่งไม้ที่ตกตกอยู่ในตัวนี้เป็นเพราะอะไรครับลุง
ก็กิ่งที่มันร่วงจากส่วนที่มันผลัดออก
อ๋อผลัดออกเพื่อที่จะอาเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น
ครับ อ่ามันมันก็สร้างไอ้ตัวใหญ่กิ่งที่มันเป็นใหญ่มันก็อยู่เป็นกิ่งประธาน พอกิ่งเล็กมันก็ปลดออกเป็นธรรมชาติของยาง
อืม ผลัดออก อื ม
แล้วมันจะทำให้สวนข้างบนมันจะปรุง
อืมทั้งทั้งหมดนี่คุณลุงดูแลคนเดียวป่ะฮะ
ก็ลุงมีทีมงาน
อ๋อลุงคุณลุง
การจัดการคนเดียวแต่ทีมงานลูกน้อง
อ๋อแต่ว่ามีโอ้มีแสดงว่ามีมีลูกน้อง
อ่ามีลูกน้องมีลูกน้อง
มีทีมงานประมาณกี่คนนะครับลุง
ก็ตอนนี้เหลืออยู่สิบสี่คน
อืม
สิบสี่คน
คุณผู้ชมครับนอกจากที่คุณลุงนั้นได้มีสวนยางพารานะฮะเยอะแยะมากมายกว้างใหญ่ไพศาลแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างที่พวกเราแล้วก็ทีมงานได้ทราบมาคือคุณลุง ตอนนี้รับเหมาด้วย
ครับรับเหมาปลูกยาง
รับเหมายังไงครับคุณลุง
ปลูกยางดูแลสวน
ของคนอื่น
ของคนอื่นของเกษตรกร
อืม ของก็ทั่วไปเลยใครที่ไม่มีเวลาหรือว่าใครที่อยากจะมีสวนยางพาราก็สามารถมาขอคำปรึกษากับลุงได้หรือว่าอ่าให้ลุงนั้นไปทำการเพาะปลูกดูแลได้
ทั่วไปอ่ะ ครับ อ่า ครับ ได้จัดการให้ได้
แล้วพอถึงหน้าที่เก็บเกี่ยวหน้ากรีดยางเนี่ยฮะ
ก็เป็นเรื่องของเจ้าของ
อ๋อลุงลุงแค่ปลูกอย่างเดียวดูแลอย่างเดียว
ปลูกปลูกรักษาให้
แต่ไม่ได้กรีดด้วย
ไม่ได้ไปธุระเรื่องกรีด
อืมถ้าต้องถามย้อนกลับไปว่าคุณลุงปลูกยางมานานไหม
ก็ ตั้งแต่มีครอบครัวมาปีหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ครับแต่จริงๆแล้วลุงทำสวนตั้งแต่ลุงอายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีตอนนี้คุณลุงหกสิบปีละ
ครับ หกสิบปีแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะโอ้โหสิบเจ็ดปีตอนนี้หกสิบปีแล้วสี่สิบสามปีด้วยกันนะครับสำหรับการทำงานของคุณลุงที่อยู่ในสวนยางพาราแห่งนี้นั่นเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรที่ ยึด หลักการปลูกยางพาราอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราเออเด็กๆเรา
เด็กๆชีวิตเราคือเด็กๆ
อืม มีมีคุณลุงมีแรงบันดาลใจอะไรไหมครับที่ทำให้ลุงนั้นปลูกยางพาราอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาฮะ
ก็ยางพารามันเป็นสินค้าที่เราไม่ตั้งคอยตลาด
อืม
ไม่ต้องไปคว้าว นะ
อ่าฮะ
มัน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 หลายหลายละอย่างที่องค์ประกอบ พอตอนหมดอายุไม้เราก็ขายได้
อ่า
เป็นเงินสะสมไว้ตรงนี้ เราซื้อบุญพืชมาใส่ไปเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
พอจะเอาทุนคืนขายไม้ออกไปเราก็ได้กลับหมด
อ๋อนี่นี่คือคุณลุงกำลังพูดถึงว่า
อืม
สวนยางสามร้อยกว่าไร่เนี่ย ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยแร่ธาตุธรรมชาติจากบุญพืชด้วย
จากบุญพืช
อ๋อเป็นยังไงบ้างครับคุณลุง
ก็ดูดูดินมันดิมันมีขี้เดือนให้คุณดูนะแล้วก็ดินมันมันมันมีความชื้นสูง นะครับ
อ๋อ
มันทำให้ดินไม่แข็ง
แล้ว อ๋อมีแต่แต่แต่นี่คุณผู้ชมฮะอ่ะให้ให้กล้องกล้องซูมมาตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม
อ่า
อ่ะในส่วนของ รากฝอย
ถ้าคุณใช้เคมีนะไอไอไอรากฝอยพวกนี้จะไม่เห็นหรอก แล้วก็ไม่มีขี้เดือนให้ดูอยู่ด้วย
เออถ้า ถ้าถ้าใช้เคมีคือไม่มีโอกาสเห็นตัวนี้อย่างแน่นอนเลย
อ่า
รากรากฝอยนี้เขาทำหน้าที่อะไรฮะ
อันนี้ตัวดูดอาหารตัวกินน้ำกินปุ๋ยของมันอ่ะ
เหรอ โอ้เวลาใส่ผลิตภัณฑ์แร่ธาตุธรรมชาติไปแล้วคือตัวนี้จะมาดูดซึม
ครับ
สารอาหารเข้าไปในชั้นของผืนดิน
ครับ ใช่
อืมคุณลุงคุณลุงลองสังเกตในส่วนของ อ่าหน้าดินไหมว่าเป็นยังไง
เพราะหน้าดินไม่แข็งเนี่ยเห็นชัดๆเลย
เออ
นะ พอว่าเนี่ยสมมุติว่าใบยางอยู่อย่างนี้ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยมาซัดลงบนเนี่ยใบยางตัวนี้มันจะยุบตัวลงไป
อ่ะฮะ อ่า อ่าฮะ
ทำให้เป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่มาเป็นจุลินทรีย์ให้กับดิน
อืม อืมแล้วในส่วนของมองย้อนขึ้นไปถึงการต่อยอดของต้นเป็น
อ่าก็ดูใบทีชิดแน่น
หนา
หนาแล้วก็เขียวดูแล้วมันมันมันสบายใจอ่ะ
อืมแต่ร่มรื่นนะคุณลุงนะไปไปไปบางสวนนี่หลายๆสวนแบบว่าใบห่าง
อ่า
ใบห่างคือสวนใหญ่ๆเงี้ยอาจจะมีแดดตรงนู้นแดดอย่างงี้คือไม่ค่อยร่มรื่นเท่านี้
อ๋อนี่ก็ตอนนี้คุณดูนาฬิกาที่เกือบตีสิบเอ็ดแล้วยังไม่มีแสงแดดให้เห็นเลย
คุณผู้ชมฮะปกติแล้วจะสิบเอ็ดโมงนะครับก็คือจะเป็นในช่วงของแดดกำลังจัดมากๆแต่ว่า
ตามปกตินะเนี่ยยางเนี่ยเมื่อเมื่อได้สามจับนี่เขากรีดกันแล้วแต่ของลุงก็สามจับแล้วยังไม่กรีด
อย่างนี้เขาเรียกว่าไงฮะ
ตอนนี้มันห้าสิบกว่าเซนแล้ว
ตอนนี้ก็คือเส้นรอบวงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สามจับสามจับก็คือมือเราโอบอย่างเงี้ย
มือโอบอย่างนี้คือสามจับ
อ๋อสามจับ
แต่ว่าสวนแปลงนี้ตอนนี้เพราะลุงมีจะกิน
อ่าฮะ อ่า
ทีนี้ เราไม่เร่งรีบเพราะเราไว้ตอน เราอายุ ปลดเกษียณหกสิบเนี่ย
อืม
นะ ปีห้าห้าคิดว่าจะเบิกกรีดแปลงนี้ไว้เป็นเป็นอะไรเขาเรียกบำเหน็จชีวิต
บำเหน็จชีวิตคือต่อยอดเราเวลาแก่เออ
ต่อยอดเราเอาเดินไปดูสองห้าหนึ่งเผื่อจะได้ไปดูให้เกษตรกรคนอื่น
สองสองห้าหนึ่งนี่คืออะไรฮะ
ยางพันยางพีอาร์
พันยางสองห้าหนึ่งแต่ว่าที่ที่เราชมอยู่เมื่อสักครู่นี้คือพันหกร้อย
นี่ พันหกศูนย์ศูนย์
อ๋อยางสอง
ตัวนี้เขาเรียกว่า อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์
อาร์ อาร์ เอ็ม ก็คือเป็นชื่อพันธุ์ของเขาด้วย
ชื่อพัน
เข้ามาที่สวนคุณลุงเพียรแค่แป๊บเดียวได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณลุงจะพาเราไปดูพันยางพันสองห้าหนึ่งซึ่งคุณลุงได้กระซิบบอกกับเรานะครับว่าพันยางพันนี้กำลังมาแรงเลยทีเดียวครับ
คุณลุงครับสวนที่เราเนี่ยกำลังยืนอยู่ตอนตอนนี้นี่คือสวนยางพาราแต่ว่าไม่ใช่พันหกร้อยเป็นพัน
ครับ ไม่ใช่แปลงนี้เป็นพันสองห้าหนึ่ง
พี อาร์ สองห้าหนึ่ง
ครับ
อืมมันมีมีความแตกต่างกับพันหกร้อยยังไงฮะ
ก็ยางตัวนี้มันเป็นยางที่โตเร็ว
อืม
เป็นโตเร็วแล้วก็เป็นพันธุ์ของคนไทยเราเอง
โตเร็ว แต่ที่สังเกตเห็นนะครับคุณคุณผู้ชมครับลองดูว่าจากพันหกร้อยเนี่ย ตัวกิ่งเองจะไม่เยอะเท่ากับสองห้าหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ใบ ใบจะดกกว่าแน่นกว่า
ใบมันแน่นกว่า
อืม แล้วในส่วนของการดูแลนี่ดูแลยากไหมฮะสอง
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ใส่ปุ๋ยระยะเดียวกันปลูกวันเดียวกันทั้งหมดนี้
ระยะเวลาในการเปิดหน้ายางก็
คงจะเปิดพร้อมกันตอนนี้เรายังไม่ได้กรีดมัน
พร้อมกัน อืมในส่วนนี้นี่ถือว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยจากแร่ธาตุธรรมชาติเหมือนกัน
ครับ
อืม ปีหนึ่งใส่กี่ครั้งครับลุง
ปีหนึ่งใส่สามครั้งสี่เดือนครั้ง
ใส่ สี่เดือนต่อหนึ่งครั้ง
ครับสี่เดือนครั้ง
อืม
ลุงไม่ได้ซีเรียสกับค่าปุ๋ย
อืม แต่ว่า
ยางกรีดปีสองครั้ง
ปีสองครั้ง
ครับสวนยางกรีดเดี๋ยวเราไปชมสวนยางกรีดไปดูโรงจักรที่เขาทำแผ่นกันให้ทัน
โอ้คุณลุงครับขอถามอีกหน่อย ระหว่างเปอร์เซ็นต์น้ำยางของยางพาราพันหกร้อยกับสองห้าหนึ่งเนี่ย อันไหนดีกว่ากันนะฮะ
ก็เปอร์เซ็นต์สองห้าหนึ่งมันจะสูงกว่า
สูงเท่ากัน
ที่สวนเราใช้ปุ๋ยตัวนี้มานะเปอร์เซ็นต์น้ำยาง จากเมื่อก่อนที่ที่ที่เราเทียบนะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนมันอยู่ที่สามสิบสี่ สามสิบห้าแต่ณปัจจุบันนี้มันขึ้นไปถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อตั้งแต่มาใช้
ครับ
ปุ๋ยบุญพืช
อ่า
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยกันแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ใช้บุญพืชสามสิบหก
สี่สิบสองถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
สามสิบห้า
ครับ
ก็ต้องถามว่าพอใจไหมลุง
ก็มันน่าจะพอใจนะสำหรับเกษตรกรอย่างเรา
อืม
เพราะเปอร์เซ็นต์เป็นตัวตีค่าของ ของน้ำหนัก
น้ำหนักด้วย
อ่ามันมันมันถ้าเปอร์เซ็นต์สูงมันทำให้ได้ยางแห้งเยอะ
อืม อืมเดี๋ยวต้องต้องถามลุงว่า
แล้วราคามันก็ต่างกันตั้งเยอะ
อ่าฮะแล้วแล้วลุงลุงไป รู้จักปุ๋ยบุญพืชได้ยังไงฮะ
ก็ทางบริษัทเขามาแนะนำ
แนะนำ
ครับ แนะนำพอดีที่บ้านเราเป็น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 มีร้านขายปุ๋ยอยู่ด้วย
อ๋อคือเป็นร้านเคมีการเกษตรอยู่ด้วย
อ่า
เออก็เลยตัดสินใจเอาลงไว้
ครับ แล้วเอาลงเป็นตัวแทน
อืม
แล้วก็มาทดลองในสวนเองเองซะก่อนถึงจะไปไปขายให้คนอื่น
อืม นานไหมครับทดทดทดลองเองนี่
ก็ใช้เวลาหนึ่งปี
หนึ่งปีเต็มๆถึงเห็นเห็น
ครับก่อนลุงจะไปไปไปเปิดตลาดให้
อืมเห็นผลอย่างแน่ชัดเลยหนึ่งปีสำหรับคุณลุงทุกวันนี้ก็คือชาวบ้าน
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพุทธหรือชาวมุสลิมเนี่ย
อ่า ไม่เกี่ยวตรงนั้น
ไม่เกี่ยวคือต่างคนต่าง
ครับเราจะแนะนำเขาให้เขาใช้ของที่ดีๆที่จะได้ให้ให้ผลประโยชน์กับเขา
เออ อืมก็คือทุกคน เท่าเทียมกันหมดความดีของเราที่หรือว่าการที่มีน้ำใจของลุงเนี่ยเผื่อแผ่
ใช่ใช่ อ่าลุงไม่ได้แยกตรงนั้นลุงไม่ได้แยกกันเราอยู่
เออไม่แยกคือเป็นคนไทยเหมือนกัน
คือคนไทยเหมือนกันเราอยู่รวมกันเรามีอะไรก็เราแบ่งปันกันอยู่ในในหมู่หมู่ของคณะเราที่อยู่กันตรงนี้
อืม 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 โอเค
จริงอยู่ในจุดนี้ลุงอยู่กับอิสลาม
เออ
แต่อิสลามตรงนี้เขามีน้ำใจกับลุงหมด
อืมครับ
และเป็นลูกค้าเราอยู่หมด ตั้งแต่ต้นยางตั้งแต่เรื่องปุ๋ยตั้งแต่ใช้รถบริการรถไถเพราะเรามีรถไถให้เรียบร้อย
อืม อ๋อ อืมเป็นของคุณลุงหมด เอ้คุณลุงครับผมสงสัยว่าตอนที่คุณลุงบอกผมว่าปีหนึ่งเนี่ยคุณลุงใส่ถึงสามครั้งแต่ว่าบางส่วนที่ที่ผมนั้นได้ ไปถ่ายทำมาเนี่ยบางส่วนก็ ใส่เพียงแค่สองครั้งเองไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อมูลค่าของการใส่สามครั้งนี่ทำให้ยางมันต่อยอดโตเร็วความสมบูรณ์มันจะดีขึ้น
อืม อืม
มันธาตุอาหารน่ะมันมันมันสมัยนี้ดินมันเสื่อมแล้ว
อืม
ถ้าเราไปมัวมัวเหนียวตังอยู่
เดี๋ยวตังอยู่
ผลประโยชน์ตรงนี้เราก็ได้น้อยแล้วก็ช้า
เออ อืม
นะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเต็มที่ฮะคุณผู้ชมครับหมดเท่าไหร่หมด
อ่า
แต่ขอให้คุณภาพออกมาดี
อ่าให้คุณภาพออกมาดีแล้วลูกน้องที่มากรีดยางกับเราเมื่อไหร่เขาก็อยู่ไม่มีวันออก
อืมคือซื้อใจลูกน้องด้วย
เพราะเรา เพราะเรามีหลักเกณฑ์ที่ ที่สำคัญมากเรื่องการกรีดยาง
อืมแล้วทีนี้ถามว่าใส่แต่ละครั้งเนี่ยมีมีใส่เคมีร่วมไหมลุง
ไม่ได้รวม
ไม่ใส่เคมีร่วมเลย
ไม่ได้รวม
ไม่ได้ใส่ช่วยเลย
ครับ
คือบุญพืชสดสด
บุญพืชไร่ละสอบ
ไร่ละกระสอบ
ไร่ละหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งครั้ง
โอ้โหสามร้อยกว่าไร่ฮะ
ไม่ใช่ใส่เล่นนะไม่ใช่ใส่เล่น
ไม่ใช่ <laughs> ใส่จริงๆจังคุณผู้ฟังลองคิดดูว่า สามร้อยกว่าไร่ของคุณลุงเพียร และไร่ละกระสอบ สามร้อยกว่ากระสอบ
อ่า
โอ้โหเป็นเงินเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วถ้าเปรียบเคมีบุญพืชเอาอย่างนี้กว่าคุณลุงครับถามคุณลุงเลยพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยว่าบุญพืชกับเคมีเนี่ยความแตกต่างทางด้านต้นทุนเนี่ย
ก็บุญพืชหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลก็มันครึ่งหนึ่งของเคมีแล้วเบื่อมองให้ให้
อืม เออ
ใช่ไหม
เออ
ทีนี้ถ้าเราไปไปใส่เคมีแล้วก็เพิ่มกันอีกเท่าตัวในวงเงินใช้ปุ๋ยเท่าเดิม
เออ
สมมติว่าลุงใส่หนึ่งกระสอบ
อ่าฮะ
ลุงก็ ต้องจ่ายเงินแปดร้อยห้าสิบสิอันนี้มันสามร้อยกว่าบาทเอง
เออ เออ
ต่อหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลเท่ากันใช่ไหม
โอ้อัตราส่วนนี่ถึงสองเท่าด้วยกัน
อ่า เราก็ลดต้นทุนลงปีหนึ่งก็มันมันไม่ใช่หนึ่งแสนนะ
เออ
ไม่ใช่หนึ่งแสนกว่า
โอ้โห
ตั้งสองแสนกว่าลุงเทียบแล้วต่อปี
อืมเห็นคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวทางนู้นมีในส่วนของ
อ่าทางนู้น แปลงนู้นมันเป็นยางสี่ปีครึ่ง
ยางสี่ปีครึ่ง